ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาอธิบายการติดตั้งโคมไฟและการใช้งานของโคมไฟโซลาร์เซลล์ตัวนี้นะครับ ก่อนอื่นก็คือแกะสินค้าออกจากกล่องก่อน ครับ แกะออกมาเสร็จก็จะได้ตามนี้นะครับ ก็คือตามรูปเลย เอาตัวนี้นะครับร้อยสายเข้าไป จะมีน็อตอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือขันออกมา ก็คือขันออกมา แล้วก็ให้มันเข้าล็อกกันนะครับ แล้วก็ขันเข้าไปก็คือขันแน่นเข้าไปอย่างนี้นะครับ ตามรูปเลยนะครับ ครับ เสร็จแล้วก็ตัวนี้นะครับ เป็นลูก ตัวนี้จะหมุนออกได้นะครับ ก็หมุนออกมา แล้วก็ทำการเทสไฟ นี่นะครับ ไฟติดนะครับ จะมีสวิตช์ปิดเปิดอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เปิด on เสร็จ รับแสงก็จะดับนะครับ อ่ะ คราวนี้เรามาหมุนเข้าไปนะครับ เอ่อ คือโคมไฟรุ่นนี้นะครับ จะใช้ได้ทั้งสองระบบ เราจะเดินไฟก็ได้ ก็คือตัวนี้เราจะใส่หลอดไฟก็ได้ หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ก็ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ขันตามเกลียว ก็คือลูกค้าถ้าเกิดว่าติดตั้งให้แน่นหนานะครับ สะดวกก็คือจะขันเกลียวปล่อยที่เขาให้มาอยู่สองตัวนะครับ เจาะเข้ากับปูนสองด้าน แค่นี้ก็ใช้ได้เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ ปิดแสง เพียงเท่านี้เองครับ ขอบคุณมากครับ